คลิปนี้เดี๋ยวจะพามาแก้ drive ที่มันมีปัญหาครับใน USB ที่มันขึ้นเป็น raw drive นะครับ raw drive คือ RAW มันมีปัญหา แต่เรามีข้อมูลอยู่ในนั้นนะครับ เนี่ยมันขึ้นเป็นแบบนี้เป็น raw แบบนี้นะ วิธีแก้ก็คือให้เรามาที่ช่องค้นหาด้านล่างนะครับ พิมพ์ว่า CMD ครับ CMD ตัวนี้ Command Prompt คลิกขวาแล้วก็ Run as Administrator นะครับ ได้หน้าต่างนี้มาแล้ว ผมจะทิ้งโค้ดนี้ไว้นะครับ ไว้ด้านล่าง YouTube นะ ไปก๊อปแล้วก็แปะวางได้เลยนะครับ ถ้าใครไม่อยากก๊อปจะพิมพ์เองก็ได้นะ โดยให้เราทำการเลือกไดรฟ์ที่มีปัญหานะครับ ให้ใส่แทนตัว h ลงไปตัวนี้นะครับ ตัว h นี่คือไดรฟ์ตัวที่มีปัญหานะครับ อย่างของผมเนี่ยครับ คือไดรฟ์เนี่ยมันมีปัญหามันเป็น raw drive นะครับ แล้วก็ผมก็จะใส่ h ไปแบบนี้นะ ถ้าของคุณเป็นไดรฟ์ D ไดรฟ์ E ไดรฟ์ F ผมก็เปลี่ยนแค่ตัวอักษรตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ Copy โค้ดนี้กับตัวที่คุณเปลี่ยนตัวอักษรไปแล้ว ไปคลิกขวาแปะใส่ตรง Command Prompt แบบนี้นะครับ มันจะเป็นการวางนะ คลิกขวานะ พอวางเสร็จ เราแค่กด Enter ครับ 1 ครั้ง ปุ๊บ ตัว Command Prompt ก็จะแก้ drive ที่เป็น drive raw ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แค่นี้เลยแล้วก็กากบาทออก แล้วก็เข้าไปที่เช็คดูใน drive นะครับว่าเปิดข้อมูลได้หรือยังครับ อันนี้ก็สามารถที่จะเปิดข้อมูลได้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็เอาไปลองใช้งานกันดูนะครับสำหรับนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ